ไหลบัวครับ
ใบบัว
เออบัวบัวแดงครับไหลบัวแดงครับวันนี้มาพาล่าที่บ้านเพื่อนนะครับ ไหลบัวแดงนี้ เขาเอาไว้กินนะครับเอาไว้กินเดี๋ยวจะสาธิตการกินในเบื้องก่อนกินสดได้เยอะนะเพื่อน
มันเป็นผักนะ
อืม อร่อยครับ สวัสดีครับ
สามสองละ
วันนี้ Weekend Hunter นะครับ by คุณนพาเพลินนะครับวันนี้เราจะพาท่านมาล่า ไหลบัวครับ
ใบบัว
เออบัวบัวแดงครับไหลบัวแดง ครับวันนี้มาพาล่าที่บ้านเพื่อนนะครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนพันครับเพื่อนพันครับเพื่อนพันนะครับเพื่อนพันครับเป็นคนเพาะ
สวัสดีครับ
ไหลบัวเธอไหลบัวที่เพื่อน
ไหลบัว แม่นครับ
เธอไหลบัวเนาะอ้าวนะครับ จับไปบนนี่
จำได้ครับ
โอ้จับไปเนาะ โอเค
อันนี้จะมีทั้งหมด ห้าถังนะคะ
อ่าอันอันนี้คือ อันนี้คือเง่าบัว เงาบัวแดงป่ะเพื่อน
ครับผม
บัวแดงบ้านเฮาเห็นบ่นี่
แม่นครับ
บัวที่เฮาไม่แกง
แม่นครับถ้าเกิดว่าเขาปล่อยให้มันใหญ่ก็ประมาณนิ้วมือละอาจจะใหญ่กว่านิ้วมือ
สายบัว แม่นบ่
ตอนนี้เขากินหยอดที่ว่าสายที่มันหน่อยๆนะครับขึ้นมาใหม่คล้ายๆกับเส้นลวดหรือว่าอาจจะใหญ่กว่าเส้นลวด
อืม
อืม
ครับประมาณนี้ครับ
เอาโว้ยเนาะลูกไส้ก็เลยเอามาสอดไอ้หำพอนี่ละ เอาไปยังหุ้นตัวฟองสิ
ก็ถ้าถ้าเกิดว่าปกติแล้วนะครับก็คือหากินส่วนมากก็จะขึ้นตามธรรมชาติในแม่น้ำในลำห้วยหรือ
อืม
อืม
ว่าในสระในคูคลองนะครับแต่ว่าถ้าเขาไปเอาเขาจะกินยอดอ่อนมันหรือว่าลำอ่อนมันเนี่ยมันจะเอาแบบนั้นบ่ได้
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วก็ต้องไปหางมมันในจุดน้ำลึกหรือว่าถ่วมหัวเขาขึ้นไปหรือว่าประมาณเพียงเอว
อืม
นะแต่อันนี้เขาใส่วิธีการแบบว่าเพาะ เพาะแบบบ่ต้องใส่โคลนบ่มีหยังมีแต่น้ำเพียวๆนะครับก็คือ
เนาะโอ้ก็
อืมมาดูวิธีนะ
ปล่อย ปล่อยให้มันแห้งขึ้นมา
ตอนแรกเขา ตอนแรกเขาคิดว่าจะใส่ดินเพาะเนาะบ่แม่นครับเอาใส่ถังซื่อๆ
ครับใส่ถัง
ถังซื่อๆครับแช่น้ำไว้ซื่อ
มีแต่น้ำ ใส่น้ำมาซื้อครับ แล้วก็ ถ้าเขาอยากได้ อวบหน่อยนึงเขาก็ลดปริมาณน้ำลง
ๆอ๋อ
นะเพราะมันแห้งมากมันก็สิประมาณอวบขึ้นมาหน่อยนึง
โอ
แต่ถ้าถ้า
้
เปรียบเทียบกับสิประมาณกับสายไหมครับ
อืม
ผักสายไหมที่เขาเก็บน้ำหยอด
อืม
อ่า
ต้นมะเขือต้นหยางทั่วไป
เอาเขาพี่เขาเอาพี่ยังกินเนี่ยนี่
แต่เบื้องต้นนะครับหลักๆก็คือเพิ่นจะไปกินเป็นเครื่องเคียงนะครับส้มตำลาบป่นปลาทูนะครับหรือว่า
เครื่องเคียง โอ้
ป่นปลาทั่วไปหรือว่าลาบหมูลาบงัวทั่วไปแล้วแต่ว่าเขาจะกินแบบคนอีสานจะมากินสไตล์นี้
ค่ะ อืม
นี่นะครับออกมาจะเป็นสีเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะครับผม อันนี้อันนี้คือ ของที่ว่ามันอวบนะครับก็คือผมใส่ปริมาณน้ำลดลง
มันอวบเป็นบอล เอ
นะครับบ่บ่ต้องใส่เต็มถังแต่ว่าถ้ามันอยากได้ยาวๆเขาก็ให้น้ำเต็มถังบ่สั่งก็พอเป็นถังดำถังสูง
อ เออสียาวมันบ่
นะครับอืมแม่นครับ
อันนี้อันนี้มันบอลไหลมันก็เอื่นหากมันนี่
แม่นครับ นี่ครับก็คือแรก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 ๆมันจะแท่งมาก
อืม
เยี่ยว
อันนี้คือแท่ง
เกี่ยวลูกเกี่ยวเกี่ยวนั่นแหละ
เยี่ยวอยู่ไหน
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
อันนี้แท่งจากเงานะครับแท่งจากเงามา
เออแค่ยังเงา
ที่นี่ก็จะมาแตกรากต่อ
โอ
ก็คือพร้อมที่จะขึ้นไปเป็นเป็นใบแล้วก็แตกยอดแตกอ่า
้ อืม
ช่อดอกขึ้นมาครับ
คันสิบ่สิบ่เข้าใจเนาะ อันนี้สีแตกยังไม่เห็นบ่
แม่นครับผมกับลักษณะนี้เลย
เออ
เดี๋ยวจะออกมาลักษณะนี้เวลาเขาดึงเขาก็ดึงออกไปเลย
เนี่ยดึงออกไปเลย
อืม
ครับ
กระสิหัวจังซี่
ครับ
หัวหนึงนี่ค่อยโดดไปเลยนี่
ก็ขึ้นอยู่กับว่า เขาเบิ่งความสมบูรณ์ของมันครับถ้าเกิดว่าเขาตากแดดแล้วมันแห้งมันเหี่ยวเกินก็ถิ่มได้เลยหรือว่าคันว่าซั้นเขาก็ ถ้าเขาอยากขยายพันธุ์ต่อเขาก็สามารถถิ่มลงสระได้เลยเอาเหน็บกับขี้โคลนได้เลย
อืม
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 ครับผม
โอ้ จุ่มเขาเก็บ
เอาไปขยายพันธุ์ได้
จุ่มเขาเก็บปุ๊บ เขาต้องตากแดดก่อนนะ
แม่นครับสามมื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่เขาแต่ว่าก็อย่าให้มันแห้งเกิน
อืม อืมตากแดดก่อน
ถ้าเปรียบเทียบกับบัวที่ขึ้นตามธรรมชาติแล้วเวลาน้ำลดในสระนะครับน้ำลดเนี่ยมันก็
อืม
แห้งไปซื่อๆ พอเขาไปลงน้ำใหม่มันก็แตกขึ้นมาใหม่คือเรา
ใส่อายุยังมือเก็บเก็บได้
อืม
ก็เริ่มตั้งแต่มือพ่อนี่ก็ประมาณอ่าส่วนมากเขาจะเก็บประมาณสิบห้ามื้อ
สิบห้ามือ
แต่ว่าถ้าเขาอยากให้สมบูรณ์ก็ประมาณยี่สิบมื้อยี่สิบสามมื้อ
ยี่สิบมืออืม
ครับผมถ้า อันนี้คือยี่สิบมื้อ
อืมยี่สิบวัน
คือยี่สิบมื้อ
เอาขายยังไงบ่นี่กันขาย
แต่ถ้าเป็นทั้งสุรินทร์ทั้งเงินที่ว่าเพิ่นเฮ็ดขายทั้งสุรินทร์บุรีรัมย์อยู่ประมาณร้อยห้าสิบบาท
ต่อกิโล
อ่าบางเจ้าครับบางเจ้าก็ ร้อยสิบบาทหรือสองร้อยก็มีครับแล้วแต่ความสมบูรณ์ความงามผมขายอยู่นั่นบ้านก็คือขายโลละร้อยบาท
อืมแล้วห้องนี่ขายได้บ่นี่ โลร้อยบาทโอ้เนาะแม่นเขาทายอยู่เนาะ
โลร้อยบาทเพราะว่ามันก็ ถือว่าต้นทุนมันบ่สูงครับแต่ว่าราคาหัวบัวสิแพงแน่
อืมเขาไปหาน้ำ
ครับสำคัญ
เขาไปหาลูกกันน้ำหวยได้บ่นี่หัวหัวนี่
ได้ครับแต่ว่าก็สิหายากแน่ซุมื้อนี้เนาะเพราะว่าถ้าถ้าเป็นจังทะเลบัวแดงก็สิเขาเจ้าอุทยานเขาเจ้าจะบ่ให้ลง
เขาจะไปลอยเอา
อืมใช่ใช่
เราต้องไปรัก
ที่มันขึ้น
เขตห่วงห้าม
กับน้ำสระ ใส่หมากได้หลายครับแต่ว่าที่ใส่นี่ทั้งเบิดนี่
อืม
ห้าทางนี่ประมาณสิบแปดโล
ได้ผลผลิต
อืม
หัวบัวสิบแปดโลแต่ว่าได้ผลผลิตรอบแรกได้มาสองโล
อ่ะ
รอบนี้ก็ได้มีสองโลกว่าเพอรอบแรกผมเพาะแค่สามกิโล
อืม อืม
ได้ได้ไหลบัวอยู่ประมาณสองกิโล
สามกิโลหัวมันเห็นบ่
แม่นครับ
เจ้าตัวนี้จักกิโลบ่นี่
สองกิโลหัว ทั้งเบิดนี่สิบห้าโลตัวหนึ่งสามโล
อืม เขาสั่งมาแพงบ่ก็หัวโลเท่าไหร่ก็
เป็นชุดชุดละบางคนก็จะบางเพจก็ขายสองร้อยกว่าสามร้อยกว่า
ชุดชุด อืม
ชุดสามโลสองร้อยสามโลสี่ร้อยอย่างนี้นะแล้วแต่
อ่าหัวมันเนาะ
แม่นครับ
โอ้เขาทาเว้ย
แต่ว่าสำคัญคือว่าเรื่องกินของมัน มันสิมีกลิ่นขี้โคลนเนี่ยจากหน่อย
เอาก็ตามมันนั่นเนาะ
แต่เขากินเขาจะกินมา
เออก็ธรรมดา
คือมันเป็นกลิ่นธรรมชาติของมันไหม
เอากินธรรมชาติของมันเนาะ โอเคครับวันนี้เราก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนพันนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะ ไหลบัวนะครับ ให้ เพื่อนพันฝากฝากร้านหน่อยมีเพจ
ฝากเพจครับผมก็
โอเค
เพจท่องเที่ยวบ้านเรานะครับที่นี่ตาดให้
มี
อ่า
มอง
การให้
ที่นี่ตาดให้มองปัวใจคนเบิดแห้งครับผมก็คือหรือว่า
ปัวใจ โอเค
อ่าลูกค้าท่านไกลครับอยากมาตกปลากระสูบหรือว่ามาตีเหยื่อปลอมทั่วไปนะครับปลาช่อนปลากระสูบก็มาได้ครับราคาเช่าเรือกับบ่แพง
มาได้
นะครับจะกินไอติมแซ่บๆก็มีครับแหล่งท่องเที่ยวงามๆวิวทิวทัศน์สวยๆนะครับก็มีคือกันมีเรือเช่า
มีเดียวออก
นะครับมีร้านค้ามีร้านอาหารให้นั่ง มีสะพานไม้ไผ่ครับผมมากกับมา
โอเคครับ
ครับผม
ตาดไฮนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะไปตกปลากระสูบกันนะครับ
ครับ
ไปเบิ้งว่าจะได้บ่ได้เนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้ นำเสนอไหลบัวก่อนเอาสู้คำกินอีกคำหนึ่ง
<laughs> ตาเหลือกเลย
มันฟินมากครับ โอเคสำหรับคลิปนี้
ครับผม
บ๊ายบายเยี่ยม
ผมสวัสดีบ๊ายบายครับ